สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูกล้วยน้ำว้าพันเตี้ย เอาต้นพันธุ์มาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ เดิมทีก็ปลูกไว้ที่เป็นดินแบบดินร่วนปนดินทรายปลูกไปแล้วมันไม่โตนะครับ มันเหมือนกับว่ามันไม่เหมาะกับดินนั้นนะครับ พอเอามาปลูกในพื้นที่ที่มีดินร่วนปนดินเหนียวนะครับ ริมคูสระนี่นะครับ ปรากฏว่ามันสวยต้นสวยงามนะครับ สมบูรณ์ดี วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก 2 เมตรนะครับ อันนี้ก็เอามาขยายไว้ริมคูสระมีอยู่ 3 กอนะครับ 3 กอก็จะมีหน่อเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับ มีหน่อ อันนั้นก็ขยายปลูกใหม่ เดี๋ยวจะขุดหน่อตัวนู้นนะครับ ขยายอีก ดูแล้วกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยยักษ์ตัวนี้เนี่ยจะชอบดินลักษณะที่เป็นดินร่วนปนดินเหนียวนะครับ ดูแล้วมันเหมือนต้นมันสดชื่นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ คือปลูกแบบธรรมชาติ ฝังไว้ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้รองพื้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร ลักษณะต้นก็อวบแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ต่อไป เอามาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ลักษณะของเครือเนี่ยนับดูประมาณสักมันนานแล้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณสัก 15 หวีโดยประมาณนะครับ ส่วนขนาดของผลเนี่ยลูกกล้วยผลกล้วยนะครับ ประมาณใหญ่เท่าปลากระป๋องนะครับ เท่าไอ้กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหญ่ จริงๆเอามาปลูกไว้นานแล้วนะครับ เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีได้นะครับ เอามาตอนนั้น เอาปลูกไว้ในพื้นที่ที่เป็นดินร่วนปนดินทรายเนี่ย มันไม่งาม พอเอามาปลูกตรงที่เป็นพื้นที่ที่เป็นดินลักษณะมีดินเหนียวปนบ้างนะครับ ปรากฏว่ามันงามนี่ครับ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ก็มีเสียงกบร้องบรรยากาศยามเย็นนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นสระแต่ว่าหญ้ามันจะรกหน่อย พอดีหญ้าตัวนี้มันเป็นหญ้าที่สามารถลอยอยู่บนเหนือน้ำได้นะครับ จริงๆสระนี้ลึก 2 เมตรนะครับสระลึก 2 เมตร ด้านล่างนี้จะเป็นน้ำนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยหญ้ามันจะลอยอยู่บนน้ำนะครับ ด้านล่างนี่มันจะเป็นน้ำทั้งหมดเลย ความลึก 2 เมตร โอเคครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ